สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำเครื่องตัดสติกเกอร์ หรือเครื่องตัดฟิล์มใสกันรอยติดรถยนต์กันนะครับ เหมาะเอาไว้ตัดฟิล์มใสกันรอยติดรถยนต์ หรือรถมอเตอร์ไซค์ที่ร้านประดับยนต์ติดฟิล์มกันรอยทุกร้านต้องมีไว้ใช้เลยครับ เป็นเครื่องมือหลักในการประกอบอาชีพสำหรับร้านตัดฟิล์มใสกันรอยติดรถยนต์ ตัดได้ทุกรุ่นไม่ว่าบางขนาดไหนก็สามารถตัดได้ หน้ากว้างเครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรเหมาะสำหรับตัดฟิล์มกันรอยหน้ากว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร ความยาวตัดได้ไม่จำกัดจำนวนครับผม เครื่องตัดรุ่นนี้เป็นขนาดใหญ่เหมาะสำหรับมืออาชีพ ที่ร้านประดับยนต์ทุกร้าน ควรมีเอาไว้ติดร้านเลยครับ ใช้งานง่ายหน้าจอสัมผัส แอล อี ดี สามารถตัดสติกเกอร์ทั่วไป หรือตัดแต่งรถ ตัดเฟก สามารถสร้างสรรค์งานต่างๆ ให้สวยงาม ตามจินตนาการไม่ว่าจะเป็นการตัดสติกเกอร์ป้ายบอกทาง หรือแม้กระทั่งนำไปแต่งรถซิ่ง ยังสามารถประยุกต์ลงบนวัสดุอื่นๆ อีกมากมาย เช่นติดลงบนแผ่นกระจก ฟิวเจอร์บอร์ด หรือตัดตัวอักษรตัวเลขติดลงบนเสื้อกีฬา เครื่องตัดสติกเกอร์รุ่น standard รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสำหรับมืออาชีพ ราคาไม่แพงครับ แต่คุณภาพระดับ high-end มอเตอร์เป็นมอเตอร์ servo แรงเงียบ สเปคสูงกว่าเครื่องตัดทั่วไปในท้องตลาด แนะนำเลยครับ